สวัสดีเย็นๆอีกวันหนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งพอดีนะฮะแต่วันผมลงคลิปไปนะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะฮะมาดูรังที่เจอว่ามาอยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ เออ รกอยู่ครับผม ไม่ได้เสื้อกันยาวมานะฮะ อยู่ครับผม เดี๋ยวดูลาดเราก่อนนะฮะใช้ได้หรือยังนะฮะ คงใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเด็กน้อยมา <laughs> มาตีนะฮะ ไม่รู้มีรังหรือยังครับ เดี๋ยวทำครบแป๊บนะฮะ เข้ามาถึงแล้วนะฮะ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เอาหลานมาดูนะฮะน้องมิวไม่มาครับผมหนูจะเตะกล้องนะ จุดจุดครบเนาะ เวลาตีผึ้งอ่ะจุดจุดอย่างนี้เออ เออตั้งครบลงอย่างนั้นพี่มิวเล่นตั้งขึ้นหนูดูลูกไฟด้วยแล้วเวลานั่นหนูเป่าอย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ยเป่าแล้วก็ตั้งขึ้นคือครบมันลุก เอาถังขึ้นไปเจาะๆไปเนาะ เข้าไปเลย ไปแช็กจุดอีกทีดับ ไม่รู้ว่ามีรังหรือยังนะ โอเคเข้าไปเลย ตั้งขึ้นไปหนู เอา เอาอย่าไปลนมันหนูอย่าเอาไฟลุกลน โอ้ยังอ่อนอยู่เลย เอา อืมเดี๋ยววางไว้ โอเคนั่นแหละ อันนี้มันโดนควันแล้วหนูมันไม่ต่อยแล้วแล้วนะ หนูก็ยาวได้ <laughs> จะเอาหรือว่าจะปล่อย โอ้โหยังไม่เต็มนะฮะ น้ำมีอยู่นะครับกินเครือเถาแถวๆเนี้ยนะฮะ แล้วก็น้ำผึ้งที่คั้นที่บ้านนะครับคิดว่านะ แต่น้ำไม่เอาครับเดี๋ยวให้ให้พี่ปื้มนะฮะผมจะเอาตัวอ่อนไปกินครับ ไม่เต็มนะฮะเอาเอาก็เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูการปาด การปาดผึ้ง หนูปาดนี่หลังนี่ก่อนเนี่ยมาเนี่ยวนมาแค่นี้ อ่าหนู หนูปาด ปาดลังอ่าวน อ่าแล้วก็ปาดออกมานี้อยากมานี้ จับให้ธรรมะทแมงโอ้โหไม่ไม่ธรรมะทแมงนะพ่อไม่สอนเลยเหรอ พ่อมาก่อนก็ไปกับลุงนะไม่ล้นไม่ล้นเอาถังวางเราต้องต้องจับตัว อ่า ค่อยๆแล่ติดคอนอ่า โอเคนะ อันนี้ก็วางตามหญ้าที่มันนั่น เดี๋ยวหนูจะปาดอย่างนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนนะ หนูเคาะ เดี๋ยวไฟแช็ก มันเริ่มมีกลิ่นน้อย เดี๋ยวก่อนนะ ผึ้งตอนเย็นต้องระวังหน่อยอ่ะหนูเอาถังรอง หนูเอาถังรองอ่าถังรองปุ๊บหนูปาดติดคอน ปาดมีดติดคอนอ่าเถือนมา เถือนเลยลง แต่นี่กิ่งงอนมันแข็งอยู่ระวังมือนะระวังระวังนิ้วโป้อันนี้เถือเข้าไปเออ
ติดไม้หมด
อ่าอ่าพอพอพอก่อน มันติดแล้วก็บีบไป ติดกิ่งอะไรเนาะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะอ่าใส่ไว้อย่าให้แตกเออ ได้น้ำทำยาครับ มันไม่ต่อยหนูของหนูอะเสื้อนั่นอยู่แต่ลุงเสื้อแขนสั้น <laughs> เดี๋ยวลุงดูลูกไฟก่อน เอาไฟแจ็คมาหนู หนูหนูออกไปเลย แล้วก่อนนะ ลุงจะดูลูกไฟ
รัง น้ำมันรัง
หืม ลังใส่ถังวะหนู ใส่เทินหัวน้ำอ่ะ ไม่เต็มเพิ่ม
มาไวไป
อืม เดี๋ยวก่อนหนู เอา ลุงไม่ได้บันทึกเหรอ <laughs> ลืมตั้งกล้องบันทึกอันนี้ โอ้โหดูลูกไฟเรียบร้อยนะไม่มีนะครับ ก่อนออกป่าต้องดูลูกไฟให้ดีนะ ไม่มีครับผมครบไม่ค่อยจะติดด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวถือไปนะครับถือตั้งไปนะครับน้องไฟแช็ก เดี๋ยวเก็บกล้องแป๊บ